เรียนจีนกับเหล่าช่วยกระต่าย สวัสดีค่ะ大家好，你们准备好了吗？如果准备好了，我们开始上课。บทที่สี่第四课我们一起踢足球พวกเราเตะบอลด้วยกัน我我ฉัน 们们พวก เช่น我们พวกเรา 在在อยู่ เช่น 在家อยู่บ้าน 左边左边ด้านซ้าย 右边右边ด้านขวา เรามาดูโดราเอมอนกันนะคะ จงเจียน จงเจียน ตรงกลาง今天我们学到这，再见แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ。